ตอนที่ 21 ยาระงับปวดเปลือกตาของศิษย์พี่ลี่สั่นคลอน ดูออกเลยว่าความคิดของเขากำลังสู้กันอย่างดูเดือดผ่านไปสักครู่เขาลืมตาขึ้นแววตาที่บ้าคลั่งจ้องยาที่อยู่บนมือของฮานลี่ไม่วางตาฮานลี่นิ่งเงียบนำยาใส่เข้าไปในปากและมองดูเขากลืนลงไป จากนั้นจึงค่อยๆถอนเข็มบนตัวเขาออกมาทีละเล่มหลักจากที่ถอนเข็มออกจนหมดยาเม็ดนั้นก็เริ่มออกฤทธิ์ใบหน้าที่ขาวซีดของศิษย์พี่ลี่เริ่มมีเลือดฝาดและกระจายไปทั่วหน้าขณะนี้ร่างกายของเขาเริ่มกระตุกมือเท้าทั้งสองข้างเริ่มสั่นและมีเสียงครวญครางดังมาเป็นระยะเสียงร้องของศิษย์พี่ลี่เริ่มดังขึ้นร่างกายก็กระตุกรุนแรงขึ้นผ่านไปสักครู่ใหญ่เสียงร้องถึงได้เบาลงจนเงียบหายไปสีหน้าของเขาเริ่มกลับมาเป็นปกติตอนนี้ร่างกายเขาหยุดกระตุกดูเหมือนว่าช่วงเวลาที่แสนทรมานนี้ได้จบแล้วศิษย์พี่ลี่กลับมานั่งตัวตรงขาขัดสมาธิและปิดตาลงอีกครั้งเขานั่งเดินลมปราณอยู่นิ่งๆส่วนฮานลี่ก็หาก้อนหินสะอาดนั่งลงมองดูเขาฟื้นคืนกำลังอยู่ด้านข้างผ่านไปหนึ่งชั่วยามศิษย์พี่ลี่ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่จู่ๆก็ลืมตาขึ้นชักดาบยาวข้างกายออกมาเขาขยับแขนแค่นิดเดียวคมมีดที่คมกริบก็พาดอยู่บนคอของฮานลี่แล้วบอกเหตุผลที่ข้าไม่ควรฆ่าเจ้ามา สายตาของศิษย์พี่ลี่ดูเยือกเย็นและเต็มไปด้วยจิตสังหารข้าเพิ่งจะช่วยชีวิตท่านเหตุผลนี้พอหรือไม่ สีหน้าของฮานลี่ยังสงบนิ่งหางคิ้วกระตุกเล็กน้อยจนแทบจะมองไม่เห็น ใบหน้าของศิษย์พี่ลี่ดูผ่อนคลายลงแต่ในตาคู่นั้นยังจ้องฮานลี่อย่างโหดเหี้ยมก่อนที่จะช่วยท่านข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านอาจจะฆ่าข้าปิดปากเพื่อรักษาความลับไว้แค่ข้าคิดไม่ถึงว่าท่านจะลงมือไวถึงเพียงนี้ในที่สุดฮานลี่ก็ฝืนยิ้มออกมาเผยสีหน้าเยาะเย้ยตัวเองโธ่รู้อยู่แล้วว่าช่วยเจ้าเท่ากับเป็นการหาเรื่องใส่ตัวแต่ข้าเป็นหมอเห็นคนลำบากจะไม่ช่วยได้อย่างไร ฮานลี่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ศิษย์พี่ลี่ได้ฟังดังนั้นก็มีสีหน้าตกใจพร้อมขยับคมมีดออกเล็กน้อยแต่ก็ยังคาอยู่บนคอเขาฮานลี่แอบโล่งใจและน้ำเสียงก็นิ่งสงบขึ้นท่านไม่ต้องกังวลว่าข้าจะบอกความลับนี้กับใครท่านก็รู้ว่าข้าไม่ได้เป็นคนปากมากถ้าท่านไม่วางใจให้ข้าสาบานก็ได้ท่านน่าจะดูออกว่าข้าไม่มีวรยุทธ์ถ้าท่านพบว่าข้าผิดคำสาบานก็สามารถฆ่าข้าได้อย่างง่ายดาย ฮานลี่เสนอความคิดเห็นอย่างนั้นเจ้าสาบานศิษย์พี่ลี่พูดอย่างเด็ดขาดแต่ฮานลี่ก็รู้สึกวางใจแม้ว่าก่อนรักษาศิษย์พี่ลี่สังเกตจากท่าทางแล้วไม่น่าเป็นคนลืมคุณคนแต่มันก็ไม่แน่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดล่ะเขาก็จำเป็นต้องใช้วิธีปกป้องตัวเองฮานลี่คิดมาถึงตรงนี้ก็ขยับมือออกจากท่อนเหล็กในแขนเสื้อ และหลังจากที่เขายกมือขึ้นสาบานในที่สุดศิษย์พี่ลี่ก็วางดาบลงและใส่กลับเข้าไปในฝักเขาเอามือคลำรอบคอปรากฏบาดแผลลึกจากดาบที่คมกริบคลำแล้วรู้สึกเหนียวแผ่นหลังรู้สึกเย็นวูบคาดว่าจะมีเหงื่อออกอยู่ไม่น้อย เกือบไปแล้วจริงๆไม่ทันคิดให้รอบคอบต้องจำบทเรียนครั้งนี้ไว้ให้แม่นไม่ว่าพูดยังไงข้าจะไม่ทำเรื่องผิดพลาดเช่นนี้อีกคนอื่นจะเป็นจะตายมันเกี่ยวอะไรกับข้าฮานลี่คิดแล้วก็กลัวถ้าไม่ได้ประโยชน์และรับมือไหวครั้งหน้าข้าจะไม่ยื่นมือช่วยเหลือใครอีกเขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ผลลัพธ์ที่เขายื่นมือช่วยเหลือคนครั้งแรกส่งผลให้เขาไม่อยากช่วยเหลือใครถ้าไม่ได้รับประโยชน์นิสัยเดิมที่มีความซื่อตรงถูกสลัดทิ้งไปจนหมดแม้ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนที่ชั่วร้ายอะไรแต่ก็ห่างจากคำว่าผู้ใจบุญมีศีลธรรมอยู่อีกไกลท่านผู้มีพระคุณได้ช่วยชีวิตข้าไว้และยังตกลงจะรักษาความลับให้อีกข้าลี่เฟยอี้เป็นหนี้บุญคุณท่านตราบใดที่ข้ายังไม่ตายถ้าท่านมีอะไรให้ข้าช่วยมาหาข้าได้ทุกเมื่อถ้าข้าช่วยได้ข้าจะช่วยศิษย์พี่ลี่กลับมามีสีหน้าเหมือนตอนอยู่บนหน้าผาเขาเก็บของที่ฮานลี่รื้อออกมากลับเข้าไปดังเดิม จากนั้นจึงมายืนเอ่ยชื่อเขาและคำสัญญาต่อหน้าฮานลี่อย่างจริงใจข้าคงไม่มีธุระรบกวนท่านหรอก แต่ดูเหมือนท่านคงลำบากอยู่ไม่น้อยสินะฮานลี่ยิ้มเล็กน้อยพร้อมถามกลับเจ้ารู้ได้อย่างไร ลี่เฟยอี้อึ้งและแอบตกใจไม่ว่าใครก็ดูออกเจ้าเป็นแค่ศิษย์ผู้คุมกฎธรรมดาคนหนึ่งและยังถูกกดอยู่ใต้หัวหน้าฝ่ายผู้อาวุโสหรือแม้แต่ศิษย์รักของเจ้าสำนักเจ้าจะมีความสุขได้อย่างไร ฮานลี่พูดแทงใจดำลี่เฟยอี้ทำหน้าเคร่งขรึมและนิ่งเงียบ เรื่องของท่านข้าไม่อยากยุ่งและยุ่งไม่ได้แต่ความเจ็บปวดที่เกิดจากยาสลายกระดูกข้าพอช่วยท่านได้จริงหรือ ลี่เฟยอี้ดูตื่นตัวใบหน้าที่เคร่งขรึมเมื่อสักครู่หายไปและปรากฏความปีติดีใจขึ้นมาแทนเหมือนว่ายาสลายกระดูกจะสร้างความเจ็บปวดให้เขาไม่น้อยเลยทีเดียว ข้าจะโกหกท่านทำไมกันฮานลี่มองค้อนไปที่ลี่เฟยอี้แน่นอนว่าเขามีตัวยาบรรเทาอาการเจ็บปวดยาที่เขาใช้เวลาว่างคิดค้นขึ้นมาให้จางเถี่ยมันสามารถลดความเจ็บปวดลงได้ดีทีเดียว ยอดเยี่ยมจริงๆเยี่ยมที่สุดลี่เฟยอี้ถูมือไปมาอย่างดีใจสายตามองมาที่ฮานลี่ยังมีความหวังทำไมมองข้าด้วยสายตาอย่างนั้นตอนนี้ตัวข้าไม่มียาต้องกลับไปปรุงที่หุบเขาหัตถ์เทวาก่อนลี่เฟยอี้ได้ยินก็รู้สึกไม่สบายใจเขาเพิ่งจะใช้ดาบข่มขู่คนตรงหน้าแต่ตอนนี้กลับขอร้องให้เขาปรุงยาให้พรุ่งนี้เที่ยงเจ้ามารอข้าที่ประตูเข้าหุบเขาหัตถ์เทวาปรุงยาเสร็จแล้วข้าจะเอาไปให้ตอนนี้ท่านหมอม่อไม่อยู่ข้าไม่สะดวกที่จะให้คนนอกเข้าฮานลี่พูดช้าๆตกลงข้าจะไปตรงเวลาขอบใจเจ้ามากจริงๆสหายลี่เฟยอี้รีบตอบตกลงกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจข้าชื่อฮานลี่เป็นศิษย์สายตรงของท่านหมอม่อวรยุทธ์เจ้าสูงส่งเรียกข้าว่าศิษย์น้องฮานก็แล้วกันฮานลี่ได้ยินเขาเรียกสหายคำเรียกที่แสนสนิทสนมก็รีบบอกชื่อตัวเองออกไปก่อนที่เขาจะเอ่ยคำที่ฟังแล้วชวนขนลุกกว่านี้ออกมา ตอนที่ 22 กำเนิดจิตมารฮานลี่ยืนนิ่งเงียบมองแผ่นหลังของลี่เฟยอี้ที่ค่อยๆห่างออกไปหลังจากที่นัดหมายกันเรียบร้อย เขาก็ขอตัวกลับไปพักฟื้นช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันฮานลี่ไม่ได้ถามเขาถึงสาเหตุที่ต้องใช้ยาขนาดนี้ฮานลี่รู้ดีว่าถึงเขาถามไปก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในเมื่อเขายอมละทิ้งอนาคตเพียงเพื่อจะเป็นศิษย์พี่ลี่ผู้เก่งกาจในตอนนี้นั่นแปลว่าเขาต้องมีเรื่องอึดอัดใจมากจนต้องทำไม่มีใครยอมฆ่าตัวตายหรอกและถึงแม้จะเป็นความตายที่แลกกับสิ่งล้ำค่าก็คงไม่มีใครยินยอมพร้อมใจอยากทำถ้าบีบบังคับให้เขาพูดก็เหมือนทำให้บาดแผลที่ใกล้สมานแล้วปริออกอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าฮานลี่ตัดสินใจถูกก่อนที่จะจากไปลี่เฟยอี้เห็นเขาไม่ซักไซเรื่องยาสลายกระดูกจึงรู้สึกประทับใจที่เขาเห็นใจและเข้าใจถึงแม้ว่าจะไม่เอ่ยออกมาแต่ฮานลี่ก็รู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกติดหนี้บุญคุณเขาอยู่ไม่น้อยฮานลี่ตั้งใจทำตามสัญญาที่ให้ไว้ไม่เพียงแต่ช่วยเก็บความลับแต่จะรีบกลับไปปรุงยาลดความเจ็บปวดให้ด้วยเหตุผลที่เขาทำเช่นนี้ง่ายนิดเดียวในเมื่อลี่เฟยอี้ไม่ใช่คนเลวที่กล้าลงมือฆ่าเขาเช่นนั้นเขาจะต้องให้อีกฝ่ายรู้สึกติดหนี้บุญคุณครั้งใหญ่จนไม่กล้าปฏิเสธคำขอร้องจากเขา 2-3 ปีหลังจากนี้วรยุทธ์ของลี่เฟยอี้จะยิ่งเก่งกาจขึ้นยิ่งวรยุทธ์สูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีต่อเขามากเท่านั้น หรือถึงเขาจะไม่ต้องการความช่วยเหลือก็ไม่เป็นไร การช่วยเหลือคนที่ไม่ถึงกับแย่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เขามีความสุขแม้ว่าลี่เฟยอี้อาจไม่ใช่คนดีอะไร แต่เหตุการณ์ในวันนี้ทำให้รู้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ทำอันตรายเขาอีกเป็นแน่ฮานลี่เรียบเรียงเหตุการณ์ทั้งหมดอีกครั้งคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดจึงเดินกลับหุบเขาหัตถ์เทวาไปช้าๆหลังจากที่เดินกลับมาอย่างสบายใจฮานลี่ก็ลงมือปรุงยาที่ลี่เฟยอี้ต้องการยาที่ช่วยลดความเจ็บปวดนี้ปรุงได้ไม่ยากสมุนไพรที่ต้องใช้ก็หาได้ทั่วไปในสวนแห่งนี้ แต่แค่ขั้นตอนค่อนข้างซับซ้อนจึงต้องระมัดระวังอยู่ไม่น้อยตลอดช่วงบ่ายอันวุ่นวายฮานลี่ก็ปรุงยาที่พอสำหรับให้ลี่เฟยอี้ใช้1 ปีไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะปรุงให้มากกว่านี้ แต่แค่อยากจะให้ลี่เฟยอี้มารับยาเองทุกปีเพื่อป้องกันไม่ให้ลืมบุญคุณที่ติดค้างเขาไว้ เมื่อถึงเวลาพลบค่ำฮานลี่นั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าห้องเขาด้วยท่าทางที่ไม่เหมือนทุกวันเขาแหงนหน้ามองท้องฟ้าอันมืดมิดและกำลังจ้องดูพระจันทร์ที่ส่องสว่างเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ฮานลี่คิดถึงครอบครัวของเขาอีกแล้วเขาห่างจากพ่อและแม่มา4 ปีกว่าตั้งแต่ที่มาอยู่บนเขาทุกวันเขาต้องฝึกบทท่องนิรนามอย่างลำบากจนไม่มีเวลามานั่งคิดถึงครอบครัวและก็ไม่เคยได้ลงจากเขามีแต่จะฝากคนอื่นถือเงินที่เขาได้รับทุกเดือนกลับไปให้ที่บ้านส่วนเขาทุกปีก็ได้แค่จดหมายลายมือลุงจางบอกว่าพ่อแม่ปลอดภัยดีฉบับเดียวเนื้อหาในจดหมายนั้นมีน้อย นอกจากบอกว่าทุกคนปลอดภัย เรื่องอื่นก็แทบจะไม่มีเขารู้แค่ว่าความเป็นอยู่ทางบ้านดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก พี่ใหญ่ก็แต่งงานแล้ว ส่วนพี่รองก็ทาบทามภรรยาไว้แล้วปีหน้าถึงจะมีข่าวดีทุกสิ่งเปลี่ยนไป เพราะเงินที่เขาส่งกลับไปให้ แต่จากจดหมายไม่กี่ฉบับฮานลี่กลับสัมผัสได้ว่าน้ำเสียงที่คนในบ้านคุยกับเขาเหมือนมีความเกรงใจ ประหนึ่งว่าเขาเป็นคนแปลกหน้าความรู้สึกนี้ทำให้ฮานลี่หวาดกลัวในตอนแรกไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดี แต่ด้วยเวลาที่ผ่านไปความรู้สึกว่าความหวาดกลัวนั้นกลับค่อยๆหายไป โดยที่เขาก็ไม่รู้สาเหตุและภาพของครอบครัวในใจเขาก็เหมือนยิ่งเลือนลางลง ในคืนนี้บรรยากาศรอบตัวทำให้เขานึกถึงคนในครอบครัวขึ้น ย้อนนึกถึงความรู้สึกอบอุ่นเมื่อครั้งอยู่ที่บ้าน ความรู้สึกอันมีค่าที่ทำให้เขาอบอุ่นและหาไม่ได้ ในตอนนี้เขาค่อยๆรำลึกถึงมันทีละน้อย ขณะนี้ฮานลี่รู้สึกกลัดกลุ้มใจบอกไม่ถูกเขาเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ร่างกายของเขาผิดปกติเลือดลมไหลเวียนไปทั่วพลังแปลกๆจากการฝึกเหมือนจะปะทุออกมาธาตุไฟเข้าแทรกสิ่งที่เขากลัวผุดเข้ามาในความคิดฮานลี่ยืนสูดลมหายใจลึกบังคับตัวเองให้สงบลงตอนนี้ท่านหมอม่อไม่อยู่เขาจึงต้องจัดการปัญหาตรงหน้าด้วยตัวเองเขาจะธาตุไฟเข้าแทรกโดยไม่มีสาเหตุได้อย่างไร ฮานลี่ยังรู้สึกสงสัยแม้ว่าตอนนี้จะไม่ใช่เวลามานั่งหาสาเหตุแต่มันเป็นวิธีเดียวที่ทำให้เขาแก้ไขปัญหาให้หมดไปได้ ฮานลี่เงยหน้าขึ้นใช้สายตาวาดมองบริเวณโดยรอบก็ไม่พบสิ่งที่สะดุดตาเขาใช้มือขวาคลำไปที่คางของตัวเอง จู่ๆข้อศอกก็ไปสัมผัสเข้ากับบางสิ่งกลมๆสายตาของเขามองลงไปยังของสิ่งนั้นทันทีถุงห้อยคอยันคุ้มภัย สิ่งเหล่านี้ลอยเข้ามาในความคิดเขาหรือว่าต้นเหตุมาจากมันฮานลี่ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลาลังเลร่างกายของเขาเริ่มแย่ลงและเขาอาจจะสติหลุดได้ตลอดเวลาฮานลี่ตัดสินใจกระชากมันออกและโยนทิ้งไปไม่สิมันทรมานกว่าเดิมเลือดลมยิ่งตีกลับรุนแรงขึ้นฮานลี่ฝืนกดความผิดปกตินั้นไว้สายตาของเขาจ้องไปที่ถุงนั้นเขแมงหวังจะพบสาเหตุที่ทำให้เรื่องราวเหล่านี้แย่ลง ตอนที่ 23 กระต่ายลองยาหรืออาจจะเป็นเพราะโชคช่วยทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวูบลอยข้ามหัวของฮานลี่ไปเขารีบพุ่งตัวไปยังถุงที่ถูกโยนไปไกลก้มตัวลงไปหยิบมันขึ้นมาเปิดออกอย่างคุ้นเคยและหยิบยันคุ้มภัยที่พ่อแม่ให้ไว้ออกมาเมื่อแค่ได้สัมผัสยันคุ้มภัยความรู้สึกที่บริสุทธิ์ก็ถูกส่งออกไปทั่วร่างกายความวุ่นวายใจเมื่อสักครู่หายไปจนหมดจิตใจกลับมาสงบลงอีกครั้งอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้กลับคืนสู่สภาพปกติตอนนี้ฮานลี่ไม่ได้สนใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับเขาแต่กลับสนใจยันคุ้มภัยในมือแทนเขาใช้มือข้างหนึ่งลูบมันเบาๆและมองเข้าไปอย่างไม่วางตาผ่านไปสักครู่ใหญ่ฮานลี่ถอนหายใจเขาหยุดลูบและละสายตาไปทางอื่นฮานลี่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เกือบจะเอาชีวิตเขาไม่ใช่ธาตุไฟเข้าแทรกแต่เป็นจิตมารของผู้ฝึกจิตถ้าเขาไหวตัวไม่ทันและใช้สิ่งของมาเป็นตัวขจัดจิตมารเกรงว่าต่อไปเขาอาจจะถูกจิตมารยึดครองและตกเข้าสู่ภวังค์ จากนั้นก็จะถูกเข้ายึดร่างจนตาย แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่เขาได้รู้หลังจากที่เข้าสู่วิถีการฝึกจิตแล้ว ฮานลี่เดินลมปราณเพื่อดูความผิดปกติภายใน แต่กลับไม่พบปัญหาใดและสิ่งที่ทำให้เขายิ่งแปลกใจคือพลังของเขากลับเพิ่มขึ้น แม้ว่าจะยังไม่สามารถฝึกได้ถึงขั้นที่ 4 แต่อีกนิดก็จะผ่านด่านสุดท้ายของขั้นที่ 3 ได้สำเร็จ ฮานลี่ยิ้มให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว แต่เขาต้องรีบเก็บความตื่นเต้นไว้ เพราะกลัวว่าจะส่งผลให้อารมณ์แปรปรวนจนธาตุไฟเข้าแทรกอีก และเขาก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถผ่านพ้นอันตรายนี้ได้อีกครั้ง เขาจับถุงไว้แน่นเตรียมที่จะเก็บยันคุ้มภัยนั้นไว้ตามเดิม เฮ้ย ฮานลี่หันไปเห็นสิ่งที่เขาลืมมันไปนาน ขวดลึกลับที่ถูกเก็บไว้มานานกว่า 4 ปี ฮานลี่ลืมเรื่องของขวดนี้ไปเสียสนิท ถ้าไม่ใช่ว่าเขาเหลือบไปเห็นเข้า เขาก็ยังคงนึกเรื่องนี้ไม่ออกความรู้และมุมมองของฮานลี่ในตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อ 4 ปีก่อน เขาได้รับความรู้มากมายจากหนังสือที่ท่านหมอม่อรวบรวมไว้ และเฉลียวฉลาดมากขึ้นจากการท่องบทนิรนามในเวลานี้จากปรากฏการณ์ประหลาดที่เคยเกิดขึ้นกับขวดฮานลี่รู้ได้ทันทีว่าขวดนี้ต้องเป็นสิ่งพิเศษหายากและมีอะไรที่แตกต่าง สิ่งที่เขาต้องทำในตอนนี้คือค้นหาสิ่งที่ซ่อนในขวดนี้ออกมาดูว่ามีประโยชน์กับเขาหรือไม่จะเก็บไว้ในถุงแบบนี้อีกไม่ได้ มันน่าเสียดายเปล่าๆฮานลี่หยิบขวดขึ้นมาแต่ไม่ได้เปิดมันออกทันที เขาใช้สายตาพิจารณาดูอีกครั้งว่าเมื่อก่อนเขาได้มองพลาดส่วนไหนไปบ้าง แต่น่าเสียดาย หลังจากที่เขาได้มองดูอย่างละเอียดแล้วก็ไม่พบอะไรใหม่ ฮานลี่ไม่เสียเวลาอีกเขาเปิดมันออกและพบว่าหยดของเหลวสีเขียวมรกตนั้นยังคงอยู่ที่ก้นขวดเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจาก 4 ปีก่อนเลยสักนิด ฮานลี่รู้ดีว่าความลับของขวดนี้น่าจะอยู่ที่หยดสีเขียวเล็กๆนี่เป็นแน่และมันจะต้องมีสิ่งพิเศษที่เขายังไม่รู้ และเพื่อที่จะไขความลับนี้เขาจะต้องหาสัตว์เล็กๆมาทำการทดลองขณะนี้เป็นเวลาค่ำข้างนอกถูกปกคลุมด้วยความมืดจึงไม่สะดวกที่จะไปจับสัตว์กลับมาอีกทั้งเขาก็เหนื่อยจากความทรมานมาตลอดทั้งบ่ายและถึงจับสัตว์กลับมาได้แต่แสงไฟสลัวเช่นนี้ถ้ามองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็เท่ากับว่าเขาเสียเวลาเปล่านะสิหลังจากที่คิดอย่างรอบคอบแล้วฮานลี่จึงตัดสินใจเข้านอนและพักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้ค่อยทำการทดลองก็ไม่สายหลังจากคืนนี้อาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์รอเขาอยู่ก็เป็นได้เขาหวังเช่นนั้นก่อนที่จะนอนหลับไปเช้าวันต่อมาหลังจากที่ฮานลี่ตื่นขึ้นแล้วเขาตรงไปยังห้องครัวนอกหุบเขากินอาหารเช้าที่แสนธรรมดาเมื่อตอนที่ท่านหมอม่ออยู่ก็จะกำชับคนในครัวมาส่งอาหารให้ถึงข้างในด้วยบารมีของท่านหมอม่อเขาก็จะยกอาหารของฮานลี่เข้ามาด้วย แต่ตอนนี้ท่านหมอม่อไม่อยู่ในสำนักสัตตะทมิฬแน่นอนว่าพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาทำให้ฮานลี่รู้สึกเอือมระอากับการประจบสอพลอของผู้ดูแลในครัวนี่แหละนะข้อดีของการมีอำนาจหลังจากที่กินเสร็จฮานลี่ไม่ได้รีบร้อนออกจากห้องครัวแต่กลับมองหาผู้ดูแลเขาใช้เงินไม่กี่เหรียญแลกกับกระต่ายป่าขนเทา2ตัวกลับมายังหุบเขาหัตเทวาหลังจากที่กลับมาถึงฮานลี่ก็จับกระต่ายมัดไว้ตรงลานกว้างในสวนสมุนไพร ให้กระต่ายได้รับไอแดดรอจนกระต่ายเริ่มหมดแรงและกระหายจึงไปหาถ้วยใหญ่สีขาวมา จากนั้นก็หยดของเหลวสีเขียวจากขวดและใส่น้ำสะอาดตามลงไป หยดสีเขียวขนาดเท่าเม็ดถั่วละลายเข้ากับน้ำจนมันเปลี่ยนเป็นสีเขียว ซึ่งน้ำสีเขียวเขียวนี้ทำให้คนที่พบเห็นรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่พุ่งออกมาจากก้นบึ้งสู่หัวใจ ฮานเรียกถ้วยมาตรงหน้ากระต่ายที่กระหายและวางมันลงข้างๆ พวกกระต่ายที่ถูกแดดเผาจนปากแห้งก็รีบตรงมาอยู่ที่ขอบถ้วยและกินน้ำกันอึกใหญ่ฮานลี่ไม่ต้องการให้พวกมันกินเยอะเกินไปจึงหยิบถ้วยออกเมื่อเหลือครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็นำมันวางลงด้านข้าง เขาอดทนรอดูปฏิกิริยาของกระต่ายอยากจะรู้ว่าจะเกิดอะไรที่น่าสนใจขึ้นหรือไม่ เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งก้านธูปพวกกระต่ายเริ่มกระโดดไปมาอย่างฉุนเฉียว และยิ่งรุนแรงขึ้นร่างกายของมันเปลี่ยนแปลงอย่างน่าตกใจ ตุ่มขนาดใหญ่เท่าไข่ไก่ผุดขึ้นตามร่างกายทีละเม็ดจนเต็มตัว ตุ่มนั้นเป็นแนวติดต่อกันจนทำให้ร่างกายเหมือนใหญ่ขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุมันดูน่าตลกเมื่อเทียบกับหัวเล็กๆของมันร่างกายใหญ่โตนั้นคงอยู่ได้สักครู่หนึ่งก็ค่อยๆพองขึ้นยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งพองเร็วขึ้นเหมือนร่างกายของมันถูกสูบเข้าไปด้วยอากาศมากขึ้นและมากขึ้นจนสุดท้ายร่างกายพวกมันดูเหมือนแตงโมลูกใหญ่ที่พองจนเป็นลูกโป่งกลมๆสองลูก สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ามันเหนือความคาดหมายของเขาถ้าของเหลวที่ไม่มีชื่อนี้เป็นยาพิษที่ฆ่าคนหรือเป็นยาวิเศษที่เพิ่มกำลังเขาคงจะไม่รู้สึกอะไรแต่เขาไม่คิดเลยว่าจะเกิดสถานการณ์ที่ทำให้ชวนขนหัวลุกและคิดไม่ถึงว่าร่างกายของกระต่ายจะ เหมือนถูกเป่าลมให้ใหญ่จนน่าสยดสยองได้ถึงเพียงนี้ ตอนที่ 24 จิตเริ่มนิ่งเขามองดูกระต่ายตรงหน้าใหญ่และพองขึ้นอย่างต่อเนื่องฮานลี่รู้สึกได้ถึงสิ่งผิดปกติเขาคิดบางอย่างออกขึ้นมาฉับพลันและโยนถ้วยที่เหมือนยาพิษในมือทิ้งไปในแปลงสมุนไพรจากนั้นก็หมุนตัววิ่งไปจนห่างจากกระต่ายประมาณ30กว่าเมตรจึงหยุดฝีเท้าลงขณะที่เขาคิดจะวิ่งกลับไปดูก็ได้ยินเสียงระเบิดในเวลาใกล้กันสองครั้งลอยมาเขาตัวสั่นเทาหันกลับไปมองก็พบว่ากระต่ายทั้งสองตัวพองจนแตกเป็นเสี่ยงเลือดและเนื้อกระเด็นไปตามจุดต่างๆบริเวณที่มัดกระต่ายไว้ก็เกิดหลุมขึ้นสองหลุมและรอบหลุมก็เต็มไปด้วยซากกระดูกเลือดและชิ้นเนื้อกระจายอยู่ช่างน่าเวทนาเสียจริงฮานลี่ถอนหายใจยาวและนั่งลงบนพื้นถ้าไม่เพราะเขาเอะใจทันเกรงว่าน่าจะถูกกระต่ายระเบิดใส่ไปแล้วและแม้ว่าอาจจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่การที่ร่างกายเต็มไปด้วยเลือดและซากกระต่ายก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีเท่าไหร่นักเมื่อจิตใจสงบลงฮานลี่ก็ลุกขึ้นเดินเข้าไปใกล้ๆหลุมมองเข้าไปในเศษซากนั้นและถ้วยที่แตกกระจายในสวนเขากลับพูดอะไรไม่ออกฮานลี่คิดว่าจะค้นพบยาวิเศษอะไรจากของเหลวสีเขียวคิดไม่ถึงเลยว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวเช่นนี้ยาพิษก็ยาพิษเถิดทำให้กระต่ายตายได้อย่างน่าเวทนาตอนนี้ไม่ว่ายังไงเขาก็จะไม่แตะต้องมันอีกช่างน่ากลัวเสียจริงใช่ว่าฮานลี่จะไม่เคยสัมผัสกับยาพิษฆ่าชีวิตคน 2-3 ปีที่อยู่กับท่านหมอม่อเขาได้เห็นยาพิษมามากมาย แต่กลับไม่เคยเห็นอะไรที่ทำให้ตายได้สยดสยองเท่านี้มาก่อนฮานลี่ถือว่ามีความอดทนสูงในสถานการณ์เช่นนี้เขายังอดทนอยู่ต่อสักพักถึงค่อยตัดสินใจเดินจากไปเพราะว่าเป็นเวลาเที่ยงเขาต้องรีบเอายาไปส่งให้ศิษย์พี่ลี่เสร็จแล้วค่อยกลับมาจัดการกับเศษซากที่เหลือคิดได้อย่างนั้นฮานลี่จึงไม่กลับไปมองมันอีกแม้สักนาทีเดียวหลังจากทิ้งความยุ่งยากทั้งหมดไว้เบื้องหลัง เขาก็กลับไปพักสักครู่จากนั้นก็ถือยาไปรอที่หน้าหุบเขาหัตเทวาฮานลี่เป็นคนตรงต่อเวลามากเขามาถึงหน้าหุบเขาหัตเทวาเมื่อเวลาเที่ยงตรงพอดีลี่เฟยอี้เหมือนจะรออยู่ตรงนั้นด้วยท่าทางร้อนรนตรงปากทางเข้ามีแค่เขายืนอยู่เขาสวมชุดสีขาวข้างหลังสะพายดาบยาวที่ฮานลี่จำได้แม่นเมื่อฮานลี่ไปถึงเขากำลังใช้สีหน้าร้อนรนมองเข้ามาในหุบเขาเมื่อเห็นฮานลี่มาถึงเขาจึงเก็บอาการนั้นไว้และขยับมุมปากเผยให้เห็นรอยยิ้มขึ้นศิษย์น้องฮานมาตรงเวลาจริงเชียวบอกว่าเที่ยงก็มาเที่ยงตรงจริงๆข้ารอเจ้ากว่าครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยลี่เฟยอี้พูดทีเล่นทีตำหนิขอโทษด้วยเมื่อวานใช้เวลาปรุงยาไปเยอะกว่าจะได้นอนก็ดึกมากแล้วตอนเช้าก็เลยตื่นสายหน่อยกว่าข้าจะจัดการธุระอะไรเสร็จก็ปาเข้าไปเที่ยงพอดีฮานลี่ก็พูดทีเล่นทีจริงศิษย์น้องฮานยาเช่นนั้นยาปรุงเสร็จแล้วหรือยัง ศิษย์พี่ลี่พูดติดติดขัดขัดเนื่องจากใจร้อนและสับสนฮานลี่ไม่ได้ตอบคำถามเขายิ้มแห้งๆและโยนห่อยาเท่าฝ่ามือให้กับลี่เฟยอี้ ทุกครั้งก่อนกินยาสลายกระดูกตักยา1ช้อนผสมในน้ำอุ่นดื่มก็จะช่วยลดความเจ็บปวดให้กับท่านขอบคุณศิษย์น้องฮานขอบคุณศิษย์น้องฮาน ศิษย์พี่ลี่ดีใจอย่างบ้าคลั่งเพียงแค่ช่วยให้เขาลดความเจ็บปวดลงได้มันก็เป็นข่าวดีสำหรับเขามากแล้วความทรมานที่เกิดหลังกินยาสลายกระดูกทำให้เขาหวาดกลัวเมื่อก่อนเขาก็เคยกินยาระงับปวดมากมายแต่ก็ไม่เคยเห็นผลในเมื่อศิษย์น้องฮานคนนี้รู้จักยาสลายกระดูกและยังเคยใช้มันไม่แน่ว่ายาที่ปรุงมานี้อาจจะได้ผลท่านอย่ามัวแต่ขอบคุณข้าอยู่เลยรอให้เห็นผลก่อนแล้วค่อยพูดก็ยังไม่สายอีกอย่างยานี้พอแค่สำหรับ1 ปีตัวยาที่ใช้ปรุงตอนนี้ข้าใช้หมดแล้วรอให้ข้าเก็บสมุนไพรเพิ่มแล้วค่อยปรุงให้ท่านใหม่ฮานลี่พูดอย่างตรงไปตรงมาไม่เป็นไรยานี้สำหรับปีหนึ่งไม่ใช่หรือ แค่นี้ก็พอแล้วไม่ว่ายานี้จะได้ผลหรือไม่แต่น้ำใจของศิษย์น้องฮานในครั้งนี้ข้าลี่เฟยอี้ขอรับไว้ด้วยใจศิษย์พี่ลี่รับของที่อยากได้ไว้สีหน้ากลับสู่ปกติเขาแสดงออกว่าติดหนี้บุญคุณฮานลี่อย่างไม่เสแสร้งฮานลี่ยิ้มไม่พูดอะไรและขอตัวลาศิษย์พี่ลี่กลับหุบเขาไปลี่เฟยอี้รับยามาไว้ในมือก็อยากรีบกลับไปทดลองว่าได้ผลอย่างไรจึงไม่ได้รั้งฮานลี่ไว้ และทั้งสองก็ต่างแยกย้ายไปคนละทางหลังจากที่กลับเข้ามาในหุบเขาฮานลี่ก็พุ่งตรงไปยังสวนสมุนไพรเขาจัดการนำซากกระต่ายดินที่เปื่อนเลือดและถ้วยที่แตกใส่ไว้ในหลุมจากนั้นก็เอาดินกลบหลุม ทั้งสองนั้นไว้แค่นี้ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ฮานลี่ปัดฝุ่นออกจากมือทั้งสองอย่างพอใจสำรวจดูรอบๆอีกครั้งว่ามีอะไรตกหล่นอยู่หรือไม่เมื่อสายตาของเขาหันไปมองจุดที่ถ้วยแตกเขาก็ส่งเสียงพึมพำขึ้นมาเขาจำได้ชัดว่าตอนที่โยนถ้วยลงไปน้ำในถ้วยมันกระเด็นออกไปทำให้สมุนไพรบริเวณนี้มันเปียกไปหมดเขาเริ่มลังเลใจไม่รู้ว่าสมุนไพรเหล่านี้ดูดซึมยาเข้าไปแล้วจะทำให้มีพิษหรือไม่ และถ้าคนกินสมุนไพรมีพิษเหล่านี้เข้าไปจะส่งผลให้เหมือนกระต่ายพวกนั้นหรือเปล่า ตอนนี้เขาควรจะกำจัดพืชมีพิษเหล่านี้ใช่ไหม ปัญหาต่างๆมากมายผุดเข้ามาในความคิดของฮานลี่อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยฮานลี่คิดอยู่นานจึงตัดสินใจรอดูสักระยะถือว่าเป็นการทดลองอีกครั้งถ้า 2-3 วันนี้สมุนไพรเปลี่ยนเป็นมีพิษเขาค่อยกำจัดก็ยังไม่สายหลังจากตัดสินได้แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรที่เขาต้องทำอีกจึงมุ่งหน้าตรงไปที่ห้องถ้ำหินเขาหวังจะให้ตัวเองสามารถฝึกสำเร็จจากที่เพิ่มพลังขึ้นครั้งก่อนขณะนี้ฮานลี่ไม่สนใจแล้วว่าบทท่องนิรนามนี้มีประโยชน์อย่างไรการฝึกบทท่องนี้ได้กลายเป็นการตอบสนองต่อสัญชาตญาณของเขาไปเสียแล้วถ้าไม่ได้ฝึกเขาก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ทำอะไรบนเขาการฝึกบทนิรนามให้ลึกขึ้นกลายเป็นเป้าหมายทั้งหมดในชีวิตเขาตอนนี้จากการฝึกอย่างตั้งใจตลอดบ่ายฮานลี่ได้พบเรื่องเศร้าที่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนมีพรสวรรค์อะไรแม้ว่าเขาจะสัมผัสได้ว่าอีกแค่นิดเดียวก็จะสามารถสำเร็จไปถึงขั้นที่ 4 ได้แล้วแต่มันก็ยังไม่คืบหน้าเขารู้สึกว่าตัวเองได้เสียเวลาตลอดทั้งบ่ายไปเปล่าเปล่าสงสัยว่าถ้าไม่ใช้สมุนไพรช่วยจะไม่ได้เสียแล้ว ไม่อย่างนั้นเขาก็คงติดอยู่แค่ขั้นที่ 3 ไม่คืบหน้าเสียทีในใจของฮานลี่หวังจะให้ท่านหมอม่อรีบกลับมาและโชคดีหาตัวยามาได้มากพอที่จะช่วยเขาแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้านี้ได้โดยไว ตอนที่ 25 เรื่องที่คาดไม่ถึงผ่านไปอีกคืนหนึ่งฮานลี่ตื่นขึ้นก็รีบพุ่งไปยังสวนสมุนไพรอยากไปดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า ยังเดินไม่ถึงแปลงสมุนไพรเขาก็ได้กลิ่นโชยมาอย่างรุนแรงฮานลี่ชะงักไปสักครู่แต่ในใจแอบคิดลึกๆหรือว่าจะเป็นเขาเร่งฝีเท้าขึ้นจนในที่สุดก็มาถึงหน้าสมุนไพรที่ส่งกลิ่นหอมนั้นนี่คือสมุนไพรเมื่อวานจริงหรือ ฮานลี่แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเขาเอามือตบหน้าอยู่หลายครั้ง จนรู้สึกเจ็บจึงหยุดลงมือใบของหญ้ามังกรเหลืองเริ่มเป็นสีม่วง ดอกบัวขมก็บานออกก้าวกลีบผิวของผลลืมทุกข์ก็เปลี่ยนเป็นสีดำ5555แม้ว่าปกติใจของเขาจะสงบดั่งน้ำแต่ณตอนนี้เขาก็ที่จะหัวเราะไม่ไหวข้ารับโชคครั้งใหญ่แล้วแค่คืนเดียวก็ทำให้สมุนไพรอายุแค่2 ปีโตขึ้นเป็น10 กว่าปีดูสีของใบนี้สิไหนจะขนาดผลนั่นอีก และกลีบดอกนั่นด้วยล้วนแต่เป็นสมุนไพรหายากที่โตเต็มที่แล้วทั้งนั้นฮานลี่ตรวจดูอย่างละเอียดอีกครั้งและมั่นใจว่าตรงกับที่หนังสือเขียนไว้ไม่ผิดเพี้ยนสมุนไพรล้ำค่าเหล่านี้มีอายุมานานกว่าหลายปีถ้าใช้วิธีนี้เร่งมันให้โตเช่นนั้นอยากมีเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะสิสมุนไพรไหนไม่ได้ใช้ก็เอาไปขายทำเงินได้อีกเยอะเลยทีเดียว ฮานลี่ตื่นเต้นจนคิดไปเรื่อยเปื่อยฮานลี่ยิ่งคิดยิ่งตื่นเต้นและคิดไปไกลรู้สึกเหมือนเก็บของล้ำค่าได้ก็ไม่ปานเขาดีใจกระโดดโลดเต้นอยู่หลายตลบตอนนี้เขาเหมือนเด็กอายุ 14-15 ทั่วไปที่แสดง อาการดีใจออกมาอย่างที่ต้องการผ่านไปครู่ใหญ่หานลี่ถึงเริ่มได้สติและคิดถึงปัญหาที่ต้องเผชิญเมื่อต้องกินขนมชิ้นใหญ่ที่ตกลงมาตรงหน้าอันดับแรกสมุนไพรนี้ดูโดยรวมแล้วไม่มีปัญหา แต่ฤทธิ์ยาก็ต้องนำมาทดลองก่อนถึงอย่างไรมันโตขึ้นได้เพราะดูดซับของเหลวประหลาดนี้เข้าไปใครจะรู้ว่าข้างในมีส่วนผสมอื่นปนอยู่หรือเปล่าจุดจบของกระต่ายน่าสงสารเมื่อวานเขาก็เห็นมาแล้วระวังตัวไว้หน่อยจะดีกว่าอันดับสองคือของเหลวสีเขียวในขวดถูกใช้ไปจนหมดไม่รู้ว่าจะเกิดปรากฏการณ์ประหลาดที่ทำให้เกิดของเหลวได้อีกหรือไม่ไม่ใช่ว่าสร้างได้แค่ครั้งเดียวนะคืนนี้เขาต้องไปลองทดสอบดูสักครั้งถ้าสองสิ่งนี้ไม่มีปัญหา เขาก็ยังต้องแน่ใจว่าเข้าใจรายละเอียดและขั้นตอนของการเร่งโตเพื่อหาทางควบคุมมันให้ได้หลังจากฮานลี่คิดทบทวนถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นข้างต้นซึ่งถ้ายังแก้ไขไม่ได้ขนมก้อนนี้ก็เหมือนเงาจันทร์ในผืนน้ำไม่มีประโยชน์กับเขาสักนิดคิดได้อย่างนั้นฮานลี่จึงเริ่มลงมือก่อนอื่นเขามุ่งไปยังห้องครัวนอกหุบเขาเพื่อขอซื้อกระต่ายเพิ่มอีก2ตัวพฤติกรรมของฮานลี่ทำให้คนดูแลครัวทั้งดีใจทั้งกลัดกลุ้มเด็กหนุ่มคนนี้ซื้อกระต่ายเป็นๆไปทำไมหรือว่าจะเอาไปฆ่าเพื่อฝึกปรุงอาหารเอง ฮานลี่ไม่สนใจว่าคนดูแลจะคิดอย่างไร ครั้งนี้เขาไม่มัดกระต่ายไว้ที่สวนแต่กลับมัดไว้ที่หน้าห้องของเขาแทนเพื่อความสะดวกในการเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลง จากนั้นก็ไปเก็บสมุนไพรที่ถูกเร่งให้โตมาปรุงเป็นยาบำรุงกระดูกและเอามันผสมเข้าไปในของที่กระต่ายชอบเขาให้กระต่ายกินวันละ3 เวลาเพื่อทดสอบว่ามันมีพิษหรือไม่ เมื่อทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยฮานลี่รอให้ถึงเวลาค่ำอย่างใจจดใจจ่อและในที่สุดช่วงเวลาที่เขารอคอยก็มาถึงฟ้าเริ่มจะมืดฮานลี่รีบวิ่งไปหยิบขวดออกจากถุงและวางมันไว้บนพื้นเขาเฝ้ามอง การเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ละสายตา15 นาทีผ่านไปไม่มีการตอบสนอง30 นาทีผ่านไปยังคงเหมือนเดิม45 นาทียิ่งเวลาผ่านไปใจของฮานลี่ก็ยิ่งหนักอึ้งเขารอจนเกือบจะเช้าขวดก็ยังไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆเขาผิดหวังเป็นที่สุด หรือว่าขวดนี้จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวจริงๆ หรือว่าเขาทำอะไรพลาดไป ฮานลี่รวบรวมสติและมองดูรอบๆอีกครั้งไม่มีอะไรน่าสงสัยนอกจากฟ้าที่ค่อนข้างมืดฮานลี่บ่นกับตัวเองเขาสะดุดกึกและเงยหน้ามองท้องฟ้าในทันใดท้องฟ้ามืดสนิทมองอะไรไม่เห็นเลยฟ้าค่อนข้างมืดประโยคนี้เองที่สะเกิดใจฮานลี่ขึ้นมาหรือเพราะว่าฟ้ามืดจนมองไม่เห็นแสงจันทร์ ฮานลี่ฉุกคิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นช่วงฟ้าสว่างปรากฏการณ์ประหลาดนั่นเกิดขึ้นในช่วงที่สามารถเห็นดวงดาวและดวงจันทร์ได้แต่วันนี้มีแต่เมฆเต็มท้องฟ้าไปหมดฮานลี่ลังเลใจหันไปมองฟ้าที่เริ่มสว่างเขารู้ว่าคืนนี้ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นจึงหยิบขวดขึ้นมาและค่อยลองใหม่อีกครั้งวันฟ้าเปิด แต่ที่ฮานลี่คาดไม่ถึงคือครึ่งเดือนจากนั้นไม่เพียงแต่ไม่มีวันที่ฟ้าปลอดโปร่งแต่ยังมีฝนตกปรอยๆลงมายาวจนถึงตอนนี้เขาหันไปมองกระต่ายสองตัวที่หลบฝนอยู่ในห้องท่าทางกระโดดโลดเต้นของพวกมันยิ่งทำให้เขากลัดกลุ้มตั้งแต่ที่ผสมสมุนไพรให้กินพวกมันไม่เพียงแต่ไม่มีปัญหาแต่ยังกระชุ่มกระชวยขึ้น10 กว่าวันมานี้ฮานลี่เฝ้าดูมันอย่างใกล้ชิดทุกวันจนมั่นใจว่าไม่มีอาการถูกพิษและยาเสริมกระดูกยังทำให้พวกมันแข็งแรงขึ้นอีกผลลัพธ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้ฮานลี่พอใจยังทำให้เขาจิตใจระส่ำระสายไม่สงบสำหรับเขาขวดสามารถผลิตของเหลวสีเขียวได้หรือไม่คือปัญหาทั้งหมดในตอนนี้แล้วอากาศก็ยังเป็นเช่นนี้อีกจะไม่ทำให้ฮานลี่กลุ้มใจได้อย่างไร